ล้ำหน้าโชว์
สวัสดีค่ะ วันนี้น้องสปายจะมาแกะกล่อง realme X ห้าสิบ ห้า จี ที่เขามาพร้อมกับสโลแกนคำว่าผู้บุกเบิกพลังแห่ง ห้าจี เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าตัวนี้เขามีอะไรมาบ้าง
ดีไซน์มาพร้อมกัน สอง สีได้แก่สี Jungle Green และสี Ice Silver ดีไซน์นี้ได้รับแรงบันดาลใจจากธรรมชาติป่าและน้ำแข็ง ฝาหลังวัสดุกระจกโค้งมนแบบสามมิติ สะท้อนสีสวยงามเปล่งประกาย
หน้าจอขนาด หกจุดห้าเจ็ด นิ้ว ความละเอียด Full เอช ดี Plus นะคะ Refresh Rate อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ แล้วก็ความสว่างสูงสุดเนี่ยคือ สี่ร้อยแปดสิบ nit
มาพร้อมกระจกกันรอย Corning Gorilla Glass ห้า สามารถปรับสีของหน้าจอให้มีความสดใสและช่วยเพิ่มความคมชัดของภาพ รองรับระบบสแกนลายนิ้วมือ ปลดล็อกเพียง ศูนย์จุดสองห้า วินาที สเปคเครื่องชิปเซ็ต Snapdragon เจ็ดหกห้า จี ห้า จี รองรับ สิบสอง คลื่นความถี่ ห้าจี ทั่วโลก Ram แปด กิก ROM หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก แบตเตอรี่ สี่พันสองร้อย มิลลิแอมป์มาพร้อม สามสิบ วัตต์ Dart Charge ที่สามารถชาร์จเต็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ในเวลาเพียง ห้าสิบห้า นาที กล้องหน้าคู่แบบเจาะรู เลนส์หลัก Wide Angle ใช้เซ็นเซอร์ Sony ไอ เอ็ม เอ็กซ์ สี่เจ็ดหนึ่ง ความละเอียด สิบหก ล้านพิกเซล เลนส์ตัวที่ สอง เป็นเลนส์ Portrait ความละเอียดอยู่ที่ สอง ล้านพิกเซล รองรับโหมด เอช ดี อาร์ ให้ภาพสวยคมชัด และยังรองรับโหมด Nightscape Selfie เซลฟี่สวยแม้ในที่แสงน้อย กล้องหลัง เอ ไอ สี่ เลนส์ เลนส์หลัก สี่สิบแปด ล้านพิกเซล ให้ภาพที่มีความละเอียดสูง เลนส์ตัวที่ สอง Ultra Wide Angle หนึ่งร้อยสิบเก้า องศา ความละเอียด แปด ล้านพิกเซล เลนส์ตัวที่ สาม Macro ความละเอียด สอง ล้าน ระยะโฟกัสอยู่ที่ สี่ เซนติเมตร เลนส์ตัวที่ สี่ Portrait พร้อมฟิลเตอร์ Black and White ความละเอียด สอง ล้านพิกเซล เอาไว้ทำหน้าชัดหลังเบลอ ถ่าย bokeh แบบสวยๆ โหมดถ่ายภาพกลางคืน Nightscape สามจุดศูนย์ และยังสามารถถ่ายโหมดขาตั้งกล้องและ Ultra Nightscape Mode วิดีโอ กล้องหน้ารองรับการถ่ายวิดีโอ Slow Motion Selfie หนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรม สามารถทำ Real Time Bokeh Effect ได้ กล้องหลังรองรับระบบกันสั่น ยู ไอ เอส และ ยู ไอ เอส Max ทั้งเลนส์ Ultra Wide Angle และเลนส์หลัก สามารถทำ Real Time Bokeh Effect ขณะที่ถ่ายวิดีโอได้ รองรับวิดีโอแบบ โฟร์ เค สามสิบ เฟรม และวิดีโอ Slow Motion หนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรม realme ยู ไอ ภายใต้ระบบปฏิบัติการ Android สิบ ออกแบบให้มีความสำคัญ สี่ เรื่องหลักได้แก่ระบบสี ไอคอน พื้นหลัง และภาพเคลื่อนไหวแอนิเมชัน และยังมีฟีเจอร์ Duo Mode Music Share สามารถเชื่อมต่อหูฟังไร้สายได้พร้อมกัน สอง เครื่อง Focus Mode เป็นโหมดที่จะช่วยให้คุณผ่อนคลายจากโลกภายนอก โดยการเปิดเพลงพร้อมเข้าโหมดห้ามรบกวน ตัวนี้ยังใช้ สาม นิ้วรูดลงเพื่อแคปหน้าจอได้ และยังมีระบบป้องกันข้อมูลส่วนตัว นอกจากนั้น Dark Mode สามารถเปิดอัตโนมัติในเวลากลางคืน เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงาน รองรับระบบเสียง Dolby Atmos และคุณภาพเสียงแบบ Hi-Res เพิ่มประสบการณ์ฟังที่เหนือชั้น
realme X ห้าสิบ ห้า จี ตัวนี้เขามาในราคา หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ถือว่าราคาไม่แรงเลยนะคะสำหรับมือถือ ห้าจี รอดูรีวิวเต็มจากพี่หลามเร็วๆนี้เลยค่ะ สุดท้ายนี้น้องสปายอยากจะบอกว่าน้องสปายเป็นมือใหม่หัดรีวิว ถ้าผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะคะ